สวัสดีครับ วันนี้ตากล้องพามาชม เคล็ดลับในการ ให้มะละกอออกลูกนะครับผม ตอนนี้เราก็ เห็นต้นมะละกอครับ เมื่อก่อนจะไม่มีลูกมีแต่ดอก แต่ตอนนี้เริ่มมีลูกแล้วครับผม เรามาดูเคล็ดลับ ในการ ให้มะละกอ ออกลูกนะครับผม นี่ครับ นี่คือต้นมะละกอนะครับผม นี่ก็ มีลูกมะละกอนะครับ กำลังออก นะครับผม เคล็ดลับของมัน จะอยู่ที่ต้นนะครับผม นี่ต้นมะละกอ
สวนมะกอไปเลยไง
ครับ
โอ้
เคล็ดลับนะครับ
จะปิดยัง
เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือมะละกอ ที่โดนไม้ เสียบตรงกลางนะครับผมกลางต้น นี่นะครับ กลางต้นเลยนะครับผม มะละกอ ก็เลย นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับโดนไม้เสียบตรงกลางเลยนะครับผมไม้แหลมๆเสียบตรงกลาง แล้วก็จะทำให้ มะละกอ มีลูก นะครับ แล้วเราก็จะได้กินลูกมะละกอนะครับผม เคล็ดลับ ง่ายๆนะครับถ้ามะละกอ มีแต่ดอกไม่มีลูก ก็ใช้วิธีนี้นะครับ สวัสดีครับ